ข่าวเนาะเรื่องที่ก่อนหน้านี้เหมือนได้ข่าวว่าเราอ่ะได้เสียบแทนเป้ยปานวาดแล้วทีเนี้ยก็ไปไปมาๆก็กลายเป็นแป้งอรจิรา เราเลยอยากรู้ว่าเหตุผลที่มีการเปลี่ยนตัวหรือมีการ เปลี่ยนแปลงมันเกิดจากอะไรเอ่ย
ภาพยนตร์ใช่ไหมคะตอนนั้นก็ เอ๊ะเขาถ่ายไปยังคะตอนนี้
เหมือนปิดกล้อง
เข้าไปกล้องไปแล้วอ๋อโอเคก็คือได้รับการทาบทามจริงค่ะก็เขาก็มีการติดต่อมาว่าจะมี หนังเรื่องนี้แล้วก็เป็นบทที่เป้ยเล่นใช่ไหมคะก็มีการติดต่อมาจริงๆค่ะแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของบทอย่างเงี้ยค่ะว่าบท มันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีการคุยกันแต่ว่าทีนี้น่ะ เหมือนว่าเขาไม่ได้ส่งมาบทให้เราอ่านนะคะแล้วมันเป็นการพูดคุยแค่ปากเปล่าเฉยๆแล้วตัวอุ้มเองก็รู้สึกว่าอุ้มไม่ค่อยสบายใจที่จะรับเพราะว่าเรายังไม่ได้ศึกษาบทเรายังไม่ได้รู้ถึง character ของตัวละครเราไม่ได้รู้ถึงเหตุที่มาที่ไปที่ทำไมถึงต้องมี love scene หรือต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากรู้รายละเอียดของหนังก่อนที่เราจะทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้รับบทมามีการแค่โทรมาเล่าให้ฟังแล้วคือ ให้อุ้มให้คำตอบเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งอุ้มก็ไม่สามารถที่จะรับได้แบบทันทีทันใดแบบว่าวันนี้พรุ่งนี้ต้อง confirm อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้มีการปรึกษากับพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพออุ้มมา ให้เขาเล่าถึงในส่วนของ love scene อะไรเงี้ยให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าคือตัวอุ้มเองอะอย่างที่บอกเรา character เราค่อนข้างจะเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็แบบ 42 แล้ว อุ้มมาทำสายมูแล้วด้วย อุ้มมาแบบว่าในเรื่องของบูชาองค์พ่อองค์แม่ทำพวงมาลัยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราเองก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเซ็กซี่ ไม่ค่อยได้เล่นหนังอะไรที่เป็นเซ็กซี่แล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่นึกถึงอุ้มแล้วก็รู้สึกโอเค อุ้มยังมีความเซ็กซี่อยู่ยังสามารถที่จะเล่นบทเซ็กซี่ได้ แต่แค่รู้สึกว่าตัวเราเองอาจจะวัยอาจจะไม่เหมาะแล้ว แล้วก็ด้วยความที่น้องดิสนีย์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มีลูกสาวเนาะ เราก็โอเคผลงานเก่าๆอ่ะเราเล่าให้เขาฟังได้นั่นคือสมัยแม่แบบสาวๆนะ แม่เคยทำงานแบบนี้เราเล่าให้เขาฟังได้แต่ตอนนี้มันอยู่ในวัยที่เขารู้เรื่องหมดแล้ว เขาเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราก็คงไม่สบายใจ ถ้าเกิดว่าเราจะไปรับฉากที่มันมีแบบ
หวือหวา
เลิฟซีนหวือหวามากๆอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้วการปฏิเสธไปตอนแรกมีปัญหาไหมแบบว่าด้วยความเข้าใจกัน อย่างเป็นอย่างดีไหมคะสองฝ่าย
จริงๆอุ้มก็ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวกับทางทีมงานเขาเท่าไหร่นะคะ ก็แค่เหมือนคุยผ่านพี่ผู้จัดการไปอะไรเงี้ยค่ะ ให้พี่ผู้จัดการไปบอกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เขาก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับมาค่ะ เขาก็แค่แบบว่าโอเค ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็นึกว่าแบบก็ การปฏิเสธครั้งนั้นก็ไม่น่าจะมีความรู้สึกที่แบบว่าไม่เข้าใจกันตรงไหนหรืออะไรกันใช่ไหม
ตัวอุ้มไม่มีปัญหานะคะ
อืม
ตัวอุ้มไม่เคยมีปัญหากับใครอยู่แล้ว แต่ถ้า รู้สึกว่าใครไม่โอเคไม่พอใจที่แบบเราไม่รับเล่นอันเนี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะไม่พอใจอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือมันเป็นการเร่งรีบแต่อุ้มรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับตัวอุ้มเองที่ จะเหมือนมาแบบบีบบังคับให้เราต้องรับอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็คิดว่าเราไม่ happy ก็ คุยกันตั้งแต่เริ่มก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะแบบทำงานไปแล้วเรามีปัญหาทีหลังมันรู้สึกมันไม่เป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นอุ้มก็เลยแบบตัดปัญหาว่าโอเคเราคุยกันถ้ามันไม่ลงตัวมันไม่เข้าใจกันงั้นเราก็ไม่ร่วมงานดีกว่าค่ะ
แสดงว่าฉาก love scene ที่ว่านั้นแบบค่อนข้างจะหวือหวามากเกิน limit ที่เราจะสามารถยอมรับได้ใช่ไหม เราเลยไม่สบายใจที่จะรับตรงนี้
คืออุ้มไม่ได้เห็นบทอะค่ะต้องบอกตรงๆคืออุ้มไม่ได้เห็นบทว่าบทมันเป็นยังไง มีแต่การเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวเราเองอะทุกครั้งที่เราทำงานเรารู้สึกว่ามันต้องมี storyboard มันต้องมีเรื่องให้เราเห็นความมาที่มาที่ไปตัวบทละครมันต้องเห็นเป็นภาพมันต้องเห็นการพูดคุยกันแบบจริงจัง
อืม
การแค่เล่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเล่าอีกแบบนึงถึงเวลาถ่ายจะเป็นอีกแบบนึงไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้เคยร่วมงานกับทีมเขาอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเพื่อความเป็นมืออาชีพดีกว่าเนาะจะได้ไม่มีปัญหากันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่สะดวกใจที่จะรับแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่แบบนึกถึงอุ้มอะไรเงี้ย
อย่างพี่อุ้มได้มีการติดต่อไปคุยกับพี่เป้ยไหมคะว่าเกี่ยวกับบทเป็นยังไง
ได้ลองถามพี่เป้ยคร่าวๆก่อนไหมก่อนหน้านี้
ก็ได้คุยกันค่ะก็ได้ถามแต่ก่อนหน้าไม่ได้ถามค่ะแต่หลังจากที่เราปฏิเสธไปแล้วเราก็ได้เจอกันกับเป้ยอะไรเงี้ยเราก็เลยได้มีการคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการถามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นสาเหตุเดียวกันด้วยไหมคะกับพี่เป้ยกับพี่อุ้ม
สาเหตุเดียวกันไหมหรอคะอุ้มว่าเราทั้งสองคนน่ะมีความเป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการมานานนะมีความเป็นมืออาชีพอะไรที่มีการพูดคุยตกลงกันน่ะมันสามารถทำได้ถ้าเรา happy ถ้าเราตั้งใจอยากจะทำมันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะอุ้มว่ามันคุยกันได้เพียงแต่ว่า
อ่า
อุ้มก็ไม่ได้อยากรู้สึกว่าไปเป็นตัวแทนโดนเสียบแล้วมาแบบมีปัญหาอะไรอย่างนั้นคือมันเราก็เป็นเพื่อนกันเราก็รู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ คิดว่ามันก็ ให้เขาหาคนที่เหมาะสมที่จะเล่นบทนี้มากกว่าดีกว่าอะไรเงี้ย
พี่อุ้มรู้สึกเสียดายโอกาสไหมคะแบบว่าเขามองเห็นว่าเราแบบว่าเล่นได้มีฝีมือเกี่ยวกับ
จริงๆก็เสียดายโอกาสทุกครั้งที่มีเข้ามานะคะทุกๆเรื่องคืออุ้มก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีติดต่อเข้ามาเลยคือตอนนี้ต้องบอกว่าก็มีจริงๆแต่ว่า ไม่ได้เรื่องมากแต่ด้วยความที่อุ้มเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะมันต้องใช้เวลาอยู่กับลูกเยอะอุ้มต้องขับรถไปรับไปส่งลูกเองที่โรงเรียนทุกวันต้องเข้าร้านเราเปิดคาเฟ่ด้วยเราทำธุรกิจส่วนตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอุ้มจะต้องไปทำงานในวงการที่แบบเต็มตัว
อืม
100% เลยอุ้มกลัวเป็นสร้างปัญหาให้เขาอะคือตอนแรกถ้าเราต้องมีแบบข้อบอกว่าโอเคอุ้มสามารถถ่ายได้หลัง8 โมงเช้าถึงแค่บ่าย 2นะ
อืม
ระยะเวลาการทำงานเราไม่สามารถจะไปบอกเขาขนาดนั้นได้เราไม่ใช่นางเอกเนาะเราเป็นแค่แบบตัวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยถ้าเราจะไปยื่นข้อว่าแบบเฮ้ยอุ้มไม่สามารถทำงานให้ได้แค่นี้พี่ต้องตามอุ้มอะอุ้มไม่สบายใจอยู่แล้วเงี้ยค่ะเพ ราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ตัวเองแล้วว่าเราอ่ะไม่ได้มีเวลามากพอที่เราจะไปทำตรงนั้นแต่ถามว่าอยากรับเล่นไหมอยากเล่นค่ะยังคิดถึงงานละครยังคิดถึงงานหนังอยู่ถ้ามันมีบทที่เหมาะสมมันมีเวลาที่เราสามารถปลีกตัวไปได้ก็อยากไปเพราะว่าไม่อยากให้ดิสนีย์เขาเสียใจอ่ะเพราะว่าดิสนีย์เขาติดเรามากที่เราไม่ได้ไปรับเขา2
อืม
วันอย่างเงี้ยให้เอาโปรไปรับเขาก็จะแบบ เศร้าอะไรเงี้ยที่เราไม่นอนกับลูกเงี้ยลูกก็จะอ๋อไม่อยากนอนกับพี่เลี้ยงอะไรเขาไม่ได้มีพ่อเข้าใจไหมคะคือถ้าเขามีพ่อพ่อก็ยังนอนกับเขาได้แทนเราได้แต่เนี้ยคือเราก็ไม่อยากให้ลูกอยู่แต่กับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่อง sensitive สำหรับอุ้มอะ
ก็คือตั้งใจเอาเวลาให้ลูกเต็มที่ก่อนตอนนี้
ใช่ค่ะน้องเพิ่ง6 ขวบเองนึกออกไหมถ้าเกิดน้องสัก10
อืม
ขวบอะไรเงี้ยเริ่มโตแล้วแต่ตอนนั้นอาจจะแก่มากแล้วอาจจะไม่มีคนจ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ยังมีงานเมื่อมีงานพรีเซนเตอร์เนาะเราก็ดูแลตัวเองให้สวยให้ดูดีเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ตัวเราเองก็มีตอนนี้มีเทวาลัยที่เราจะทำด้วยที่อยากจะตั้งใจทำในสิ่งที่แบบ
อืม
ใฝ่ฝันมานานอยากสร้างเทวาลัยอะไรเงี้ยค่ะก็กำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็มีคาเฟ่ที่ทำอยู่ตอนนี้
ถามในมุมมองนักแสดงเนาะฉากหวือหวาฉาก love scene แบบเนี้ยแบบหวือหวาเลยอย่างเงี้ยมันจำเป็นใช่ไหมที่ต้องมีใน ละครเรื่องหนึ่งซีรีส์เรื่องหนึ่งหนังเรื่องหนึ่ง เพราะมันกลายเป็นจุดตัดสินใจของนักแสดงเหมือนกันว่าจะรับหรือไม่รับ
จริงๆถามว่า มันจำเป็นไหมมันก็ต้องดูเรื่องด้วยอะค่ะว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางแบบนั้นด้วยความเป็นหนังแนวนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะในเรื่องของการมีฉาก love scene อะไรเงี้ยมนุษย์ธรรมชาติทุกคนมีเรื่องของเซ็กซ์ถูกไหมคะแต่ว่าการที่จะสื่อออกไปในโซเชียลสมัยนี้มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นมีการเปิดรับมากขึ้นเพราะว่ามันสมัยนี้มันไปไกลแล้วค่ะมันไม่ได้ขึ้นยึดติดว่าจะต้องแบบต้องเป็นมุมกล้องเหมือนสมัยก่อนแล้วนึกออกไหมมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากซึ่งแบบคนเข้าใจได้ตัวเราเข้าใจว่ามันคือการแสดงอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเลือกรับให้เหมาะสมตามความไหวของแต่ละคนดีกว่าเนาะว่าใครไหวที่จุดไหนก็ไปจุดนั้นอะไรเงี้ย
เสียบินเข้าไป ให้ทรายไอ้นี่ไว้
อย่างเราภาพที่เราที่ผ่านมาก่อนจะไปมีอย่างเงี้ยเราเล่าให้ลูกฟังยังไงบ้างหรือเขามาถามเรายังไง
ค่ะ จริงๆน้องยังไม่ได้มารู้ถึงเรื่องบทเซ็กซี่นะคะแต่น้องยังไม่ได้เห็นฉาก love scene ที่เคยเล่นแต่น้องอาจจะเห็น มามีใส่ชุดว่ายน้ำมามีใส่ชุดเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็จะถามอะไรเงี้ยเขาก็จะชมว่าแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้เห็นบทในเรื่องที่แบบเราไปเล่นบทเซ็กซี่อะไรเงี้ยถามถ้าโตขึ้นน่ะเราก็จะคุยกับเขานะคะเราก็จะบอกเขาถ้าเกิดเขาได้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงนะลูกอะไรเงี้ยมันคือการทำงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วปัจจุบันตัวเราจริงๆเราเป็นแม่ที่แบบ
การทำงาน
จริงๆอยู่กับลูกค่อนข้างแบบมิดชิดด้วยซ้ำไม่ค่อยได้แบบเปิดอะไรมากแล้วเดี๋ยวนี้
เอาจริงเรากลัวไหมเรากลัวไหมกับพอคลิปที่จะออกมาว่าเราโอ้โหแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แสดงว่าเราไม่ได้มีความ หลังจากนี้ถ้าน้องเห็นน้องอาจจะรู้สึกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่า ตั้งแต่ทำงานในวงการมาแรกๆอ่ะอุ้มอยู่ในสายตาของพ่อแม่ตลอดคุณพ่อคุณแม่รับรู้ไปกองถ่ายด้วยตลอดเขาก็จะรู้ว่านี่คือการแสดงเราเป็นเด็กการแสดงเนาะเด็กมสวอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่ามันคือการทำงานเพราะฉะนั้นก่อนที่รับงานอะไรตั้งแต่สมัยก่อนคิดอยู่แล้วอนาคตจะมีลูกอนาคตจะต้องมีครอบครัวอุ้มคิดอยู่แล้วว่าอุ้มจะทำอะไรคืออุ้มก็ไม่เคยแบบมาถอดจริงหรือว่าแบบ
เหมือนปะ
love scene ดุเดือดแล้วอุ้มก็จะมี limit ในประมาณของอุ้มอยู่แล้วเงี้ยค่ะก็คือสามารถอธิบายบอกลูกได้เผื่อวันนึงโตขึ้นเขาอาจจะเป็นนักแสดงของเราก็ได้
อ่า
เพราะเขาก็มีแววตอนนี้เขาก็ฉายแววความเป็นดารามากอะไรเงี้ยวันหนึ่งเขาอาจจะเดินทางสายเซ็กซี่
อ่า
หรือเดินทางสายแบบซุปตาหรือจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ยอุ้มก็ยินดีสนับสนุนเขาเพียงแต่แค่ว่าเราต้องคุยกันบอกกันนะลูกอะไรเงี้ยไม่ให้เขาไปแอบทำหรืออะไรเงี้ย
ดูความเซ็กซี่ตามรอยเราไหมคะ
ตอนนี้เขาเริ่มนะเขาเริ่มมีแบบเอากางเกงเข้าก้น
อ่า
อ๋อ
<laughs> เดินแบบอะไรอย่างนี้นางเริ่มมีนางก็แบบมีนิกเซ็กซี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเปิดเอวลอยอย่างเงี้ยเริ่มมีแล้ว
อ่า
เรียกว่าเชื้อแม่แรง
อ่า
เชื้อแม่แรงอยู่นะ
เออ
ก็ชอบการเป็นนักร้องเป็นดาราร้องเพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพี่อุ้มการ
แล้วถ้าเกิดลูกจะมาสายเซ็กซี่เราโอเคไหมความเป็นแม่
เราโอเคนะคะแต่ต้องอยู่ใน
อ่า
limit ที่มันน่ารักเหมาะสมกับวัย
อ่า
อ่า
นึกออกไหมคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามวัยดีกว่า
พี่อุ้มการควบคุมสื่อในยุคเนี้ยเนาะเด็กกับสื่ออ่ะ
ค่ะ
มันเข้าถึงกันเร็วอะไรเงี้ยพี่อุ้มควบคุมยังไงอ่ะ
เร็วมาก ต้องนั่งดูกับเขาค่ะคือบางทีเราอาจจะต้องนั่งแล้วก็ใช้เวลาดูกับเขาเพราะอย่างดิสนีย์อ่ะไม่ดูการ์ตูนนะคะไม่ดูที่เป็นเด็กนางดูอะไรที่เป็นแบบยูทูบเบอร์
อืม วิกตอเรียซีเครต
ฝรั่ง นางดูอะไรแบบเป็นแบบเด็กโตอะไรเงี้ยค่ะอยู่ดีวันนี้คืนนี้มาเป็นมวยปั้ม
อ่ะ
อ่า
มาใส่ชุดมวยปั้มทาปากดำทำท่าแบบที่จุนจักได้ยังไงอย่างเงี้ยคือนางก็ดู YouTube อะไรเงี้ยคือแต่เราก็ต้องนั่งดูกับเขาเราต้องคอยแบบบอกเขาค่ะว่าอันนี้การแสดงนะลูกลูกจะมามวยปั้มจริงไม่ได้นะชีวิตจริงนึกออกไหมคะก็ต้องอธิบายเขาฟังว่าอันนี้มันคือการแสดงนี่คือการแบบทำงานนะมันคือการโชว์ที่ลูกเห็นในทีวีใน YouTube อะไรเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาเยอะมากถึงได้บอกว่าบางทีการมีลูกอ่ะมันไม่ใช่แค่เลี้ยงไปวันๆนะมันต้องเลี้ยงด้วยหัวใจจริงที่เราจะทำให้เด็กคนนึงเขาอบอุ่นและมีความสุขเพราะว่าอุ้มไม่อยากให้เขารู้สึกขาดเพราะตอนนี้เขาก็แบบมีนอยบ้างก็แบบทำไมวันพ่อวันแม่พ่อไม่มาทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมต่างประเทศไม่เคยไปเที่ยว Family Trip เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง พยายามให้เวลากับเขาตรงนั้นเลย
พอเขาถามแล้วใจเราเป็นยังไง
เราก็แซดนิดนึงนะบางทีเราก็น้ำตาตกเหมือนกันนะบางทีเวลาที่ลูกถามอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคืออุ้มพยายามไม่ให้เขาขาดถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องพลาดการทำงานพลาดโอกาสดีๆอะไรไปหลายๆอย่างในชีวิตแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ไม่อยากพลาดเลยคือลูก
อืม
ทุก moment ของลูกที่เขาเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากพลาดตรงนั้นเลยแล้วเรากลัวว่าแบบถ้าเขาไม่แข็งแรงพอวันหนึ่งเขาอาจจะไปเจออะไรที่มันกระทบจิตใจเขาแล้วเขาอาจจะไปจุดนั้นเลยก็ได้
อย่างตอนเขาถามว่าคุณพ่อเราเป็นนักร้องเราบอกเขายังไง
คืออุ้มบอกกับดิสนีย์ตั้งแต่พอเขาเริ่มรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะตอนแรกที่บอกว่าบ้านพังใช่ไหมคะแต่ตอนหลังเขาโตขึ้นเนี่ยเขารู้แล้วเขาบอกดิสรู้แล้วคำว่าบ้านพังของมามีคือแบบป๊าป๊ากับมามีเลิกกัน
ทำงาน กินยาคือ
ไม่ใช่ว่าบ้านพังอย่างที่มามีบอกหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเลิกกันใช่ไหมไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาอ่ะก็
มึงไม่ได้เอา
ค่อยๆรับได้เพราะว่าเราค่อยๆให้เขาได้ซึมซับเข้าไปแล้วเราก็ใช้ความรักจากทั้งสองฝ่ายคืออุ้มตอนนี้จะแบ่งกันว่า เปิดเทอมอยู่อุ้ม 100% ปิดเทอมพ่อไป
อ่า
แบ่งกันไปเลยปิดเทอมก็เธอไปสัก2 อาทิตย์และที่เหลืออยู่กับอุ้มอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีแบบถ้าอุ้มต้องไปทำงานต่างจังหวัดมีไปทริปไปต่างประเทศบ้างเงี้ยเราก็ให้พ่อเขามาอยู่กับลูกที่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องสลับกันเพื่อให้เขารู้สึกไม่ขาด
จริงๆเรากลัวลูกจะมีปัญหาไหมว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เขาไม่มีปัญหาเขาบอกว่าดิดดีจังดิดมีบ้านสองที่
อ่า
ที่เป็นคนเชียงใหม่ด้วยที่เป็นคนกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามใส่ในสิ่งที่มันแบบมีทั้งความเป็นจริงด้วยนึกออกไหมคะเราต้องพูดความจริงกับลูกเด็กสมัยนี้ฉลาดมากค่ะหลอกไม่ได้
อืม แต่ว่าหลังจากนี้ก็อุ้มเวอร์ชันเซ็กซี่เวอร์ชันเดิมก็จะไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ก็น้อยลงนะก็น้อยลงค่ะแต่ก็อาจจะมีแบบนานๆทีโผล่มาบ้างให้แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราดูแลตัวเองมาดีขนาดนี้บางทีมันก็ต้องมีโชว์กันบ้าง
อ่า
ก็ต้องมีบ้างไม่ได้หายไปเลยค่ะ
เริ่มดึงลงแล้วเริ่มดึงลง
อันนี้ก็ต้องดึงลงนิดนึง <laughs> ไม่อยากเห็นว่า body มันได
อ่
้
เออ
เราก็แบบแหม40
า
กว่าแล้วดูแลตัวเองมาขนาดนี้ก็ต้องมีบ้าง
จะมีโอกาสไหมบอกว่า เต็มวันนี้อ่ะแบบเราอาลีเหมือนที่ผ่านมา
จะมีโอกาสไหมล่ะคะทำไมนะคะ
เออจะกลับมาแบบว่า
ทวงบัลลังก์ไง
ทวงบัลลังก์
สักครั้งหนึ่ง
มีไหมอ่ะ <laughs> ไม่แน่นะค่ะก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ค่ะถ้าถึงวันหนึ่งที่อุ้มแบบ อายุเยอะกว่านี้แล้วยังสวยได้แบบจุดเนี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ไม่แปลกนะถ้าเกิดเราจะแบบลุกขึ้นมาเป็น
อ่า
inspiration ให้คนอื่นอะไรเงี้ยเหมือนตอนนี้อุ้มก็ค่อนข้างจะเป็น inspiration ให้สาวๆวัย40วัย30วัยแบบที่อายุเยอะแบบเนี้ยค่ะว่าทำยังไงดูแลตัวเองยังไงถึงได้แบบยังดูดีอยู่แบบนี้อะไรเงี้ย
ลูก
โอเคเนาะ
โอเค
ค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
หมดแล้ว
ะ
คะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอินเสิร์ตหน่อยนะอุ้ม
โอเค พี่อุ้มมองตรงก่อนจ้า insert ตรงก่อนนะ insert ตรงก่อนนะ